จากประปานะคะ สายน้ำตัวนี้นะคะ ที่เราให้ไปเราก็จะไปจ้ำเข้ากับประปานะคะ หลังจากจ้ำเข้ากับประปาเสร็จเราก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะคะ เสียบ หลังจากนั้นน้ำก็จะเข้าไปที่ไส้แรกเมื่อสักครู่นะคะ ไส้กรองนะคะ ตัวแรก ตัวแรกเราก็คือจะเริ่มจาก sediment คือตัวนี้ sediment ตัวนี้ก็จะเป็นไส้กรองที่สองคือ P นะคะ ยู เอฟ แล้วก็ Post นะคะ ก่อนที่จะเอาน้ำเข้าตู้นะคะ ให้ตัวนี้คือน้ำที่เข้าไปสู่กระป๋องน้ำข้างบนนะคะ ซึ่งเราจะต้องเอ่อไล่น้ำทิ้งก่อนนะคะ วิธีการเราก็คือถอดออกมาเลย ถอดออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็กดตัวนี้นะคะ กดนะคะ แล้วก็เอากระป๋องน้ำมาลองนะคะ แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งจากตรงนี้ก่อนนะคะ สักประมาณ เอ่อ ห้านาทีหรือสิบนาทีนะคะ นะคะ ไล่น้ำก่อน เสร็จหลังจากไล่น้ำเรียบร้อย เราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะคะ เอาเนี่ยใส่ วิธีการกดนะคะ ก็คือเวลาเราจะถอดสาย สายน้ำออกอะค่ะ มันเป็นแบบล็อก เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรากดเดือยตัวสีเทา กดเข้ามาแล้วก็ดึงแค่นี้เอง แล้วเวลาใส่ก็เสียบให้ดัง ให้ดังอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแน่นสนิทนะคะ เหมือนกัน ปึ๊บ เนี่ยค่ะ แล้วก็ดันเข้าไป อ่ะ เรียบร้อยนะคะ น้ำก็จะเข้าไปที่กระป๋องน้ำนะคะ
อันนี้สามารถถอดออกได้นะคะ แต่ว่าค่อยๆเลื่อนขึ้นมานะ ค่ะ แล้วก็กระป๋องน้ำนะคะ เป็นสแตนเลสนะคะ แบบขึ้นรูป deep draw เลยนะคะ ความจุน้ำอยู่ที่ สี่ ลิตรนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกลอยค่ะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ